มา เมื่อวานไปหาน้องสาว เอากล้วยบ้านคุณยายไปให้น้องนะ น้องสาวก็เลยเก็บมะเขือม่วง มะเขือเจ้าพระยา มาให้นะจ๊ะ ขอบใจนะคะน้องจ๋า อ่าแล้วก็พอดีอ่า มี ปลาร้าทรงเครื่อง นะ แล้วเรามาเจีย มะเขือกรอบ กับปลาร้าทรงเครื่อง ขอบคุณขอบคุณนะคะ มามาเรามาเจียกัน เออ ได้พักได้พักอะไรอะลูกสาวอะลูกสาว อะดงรงดงมาหามามีเนี่ยดง กินแล้วอะลูกสาวกินแล้วอะไหนไหนไหนโอ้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  ปิดไว้ปิดไว้
จากอุดรธานีไปที่เบตงยะลากันหน่อยคุณผู้ชมเหลือมยาวมากเกือบหกเมตรอะค่ะแล้วน้ำหนักสักประมาณเกือบห้ากิโลตัวใหญ่มาก
นะ มีทั้งมะเขือม่วง มะเขือเจ้าพระยา นะ เราก็มาจัดตัว
คะ
โอ้ยน้ำปักเดี๋ยวต้องบ่งน้ำ
เอาที่กัน นี่ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่มาก โปรดอย่าเรียกว่าเหลือมโปรดเรียกว่าอนาคอนด้าค่ะใหญ่ขนาดนี้นะตัวใหญ่ยักษ์เห็นไหมมันมุดเข้าไปในบ้านบ้านตรงนี้มันจะไปกินไก่ มันจะไปกินไก่แล้วเนี่ยค่ะกู้ภัยมาต้องใช้เวลาสักพักใหญ่เลยนะเพราะตัวมันใหญ่ลำบากและเวลาจะจับมันก็ลำบากพอมันตัวใหญ่ปุ๊บมันพยายามเลื้อยหนีแรงมันเยอะค่ะ
กรอบ
ก็ต้องยืนกันอยู่นานสองนานน่ะแล้วมืดด้วยนะคะต้องใช้ไฟส่องสว่างแบบนี้ตรงนี้คือบ้านเลขที่หนึ่งหกศูนย์หมู่ที่หกตำบลยะโรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างแต่เขาเลี้ยงเลี้ยงไก่อุ้ยมันอ้าปากโอ้ย
อืม
มันอ้าปากสิมันสู้ค่ะมันสู้ โอ้ยโอ้ย
อืมเข้ากันมาก
สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้ความสามารถของกู้ภัยนะจับได้
กรอบหวาน สดสดจากต้น
พอจับได้แต่จะจับได้งูยักษ์สู้เนี่ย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  วัดไปค่ะ
อืม
รูปพรรณสันฐานน้ำหนัก ประมาณสามสิบห้ากิโลกรัม
อืม
นี่จับได้แล้ว หัวมันหัวใหญ่กว่ามืออ่ะนี่ต้องเอามือมาทาบวางให้เพราะว่าอยากให้เห็นว่าหัวใหญ่กว่ามือพี่ผู้ชายอ่ะแล้วดูความยาวยาวสักประมาณห้าเมตรกับสี่สิบเซนติเมตรเกือบหกเมตรอะค่ะ ยาวแบบนี้ใหญ่แบบนี้คือโตมาโตมาได้ยังไงอ่ะกินอะไรอ่ะ กินอะไร เนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะหัวประมาณหกเมตรถึงจะได้นะชาวบ้านบอกว่าเหลือก็แค่ส่วนหนึ่งเอาตรงๆเลยดีกว่าทะเบียนรถแตกไหมไม่ไหมค่ะนะคะเออทะเบียนรถกู้ภัยไหมไม่มีค่ะมีแต่รูปพรรณสันฐานให้ยาวห้าเมตรสี่สิบเซนติเมตรหนักสักประมาณเอาเล็กๆนะเดี๋ยวเลขเพื่อนสามสิบสี่กิโลกรัมกับอีกห้าร้อยกรัม
ปลาร้าทรงเครื่อง ปลาร้าสับ อืม อืม
ขนลุกค่ะพาไปดูของอร่อยอร่อยกันบ้างดีกว่านะคะเหล่าพรีเดเตอร์เนี่ยอยู่ๆก็ขายกล้วยทอด
มะเขือสดสด
ด้วยพาไปดูค่ะ ชัดนะคะริมถนนเนี้ยอยู่ที่แยกอินโดจีนอำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์พรีเดเตอร์สามตัวเนี่ยมาขายกล้วยทอดแล้วก็มาเต้นกันอย่างสนุกสนานเนี่ยนะคะขายปลาทอดโบเลนค่ะโอ้โหพิเศษจริงๆนะคะเพราะรอบนี้มีดารามาถ่ายรายการด้วยนะคุณพัฒน์บริบูรณ์จันเรืองเนี่ยนะคะแล้วก็มาร่วมเต้นกับเจ้าพรีเดเตอร์ด้วยนะคะสนุกกันไปใหญ่เลยนะคะพ่อค้าเนี่ยก็คือนายทะเลนิชกุลภรรยาปลานะคะก็พาสื่อมวลชนเนี่ยหลังจากก่อนหน้านี้เขาออกข่าวแล้วพอออกข่าวไปปุ๊บเนี่ยขายดิบขายดีก็เลยมีการตอบรับอย่างดีมากล่าสุดเนี่ยมีการติดต่อไปเต้นตามงานต่างๆแล้วเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกไปลีลาที่เห็นเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะราคากล้วยทอดยี่สิบบาทก็ขายดิบขายดีแล้วก็อร่อยมากใครผ่านไปแยกอินโดจีนหล่มสักลองไปกินไปสนับสนุนเขาได้นะคะอร่อยจริงๆ
มีดังขนาดที่ตั๊กบริบูรณ์ต้องไปทำรายการเลย
ถูกต้องค่ะไปเต้นด้วย
นะฮะ อีกคนหนึ่งดังเหมือนกันนะเสี่ยชัดสายเปย์รอบนี้เสี่ยชัดมีโอกาสกลับบ้านเกิดอีกครั้งที่จังหวัดกำแพงเพชรเมืองกล้วยไข่ฮะรอบนี้กลับมาทำไมกลับมาช่วยลูกชื่อว่าน้องกล้วยขายหน่อกล้วยเหมือนกันโอ้โหและลูกค้ามามากมายนี่เสี่ยชัดขายเองเสี่ยชัดถามเอาเอากี่ต้นเอาต้นเดียวไอ้ทำไมเอาต้นเดียวอ่ะจริงๆไม่ได้อยากซื้อหรอกอยากมาถ่ายรูปกับเสี่ยชัดนี่คือความดังของเสี่ยชัดสายเปย์ฮะดังขนาดไหนแต่ละคนเนี่ยมาซื้อกล้วยมาซื้อหน่อกล้วยยังไม่พอนะครับขอถ่ายรูปกับเสี่ยชัดด้วยครับเสี่ยชัดก็น่ารักเหลือเกินร้านอยู่ไหนเนี่ยอยู่หมู่เจ็ดตำบล